มันจะมีวงเล็กอ่ะเหมือนวงเล็ก
เอาละครับขอต้อนรับน้องๆทุกท่านนะครับแล้วก็รวมไปถึงท่านผู้ปกครองนะครับที่อยู่ในสนามของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์นะครับ
สวย
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การแข่งขัน ฟุตซอล OKANE THE FINALLY STAGE FUTSAL LEAGUE for ยู สิบแปด นะครับ การแข่งขันฟุตซอลของน้องๆนักเรียนใน ชุดรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะครับ ประจำปีการศึกษาที่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับสนามแรกนี้ประเดิมสนามกันที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์นะครับ โดยการแข่งขันในคู่นี้จะเป็นการพบกันของทีมเจ้าบ้านครับเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์ครับพบกับโนมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับ
มอนมอนมอน
เอาละครับเรามาดูรายชื่อผู้เล่นครับจากทั้งสองสถาบันกันก่อนนะครับเริ่มจากทางฝั่งของเตรียมอุดมศึกษาเนาะเตรียมอุดมศึกษาสุวินทวงศ์ครับเจ้าบ้านครับวันนี้ผู้รักษาประตูครับเป็นหมายเลขสิบสองครับเหมันวงทองดีครับ และผู้เล่นคนอื่นๆครับอีกสี่คนก็ประกอบไปด้วยหมายเลขเจ็ดนะครับอนุวงศ์งามสมมนครับ หมายเลขแปดรณกรอนันททรัพย์นะครับหมายเลขเก้าครับสุพนัทสุนทรพงศ์ครับและหมายเลขสิบเก้าชัตนัยทองศรีครับ ส่วนทางฝั่งของทีมน้องใหม่ครับในซีซั่นนี้อย่างโนมินทราชินูทิศ เตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้านะครับวันนี้ผู้รักษาประตูครับเป็นหมายเลขห้าครับพัทรดนัยศรีบุญเลิศครับคนอื่นๆมีอาริส ฮายีสละนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับทาง หมายเลขสิบครับณัฐพัฒน์ทองทิพย์ครับหมายเลขสิบเจ็ดพงพิษพาหาครับแล้วก็หมายเลขยี่สิบห้านะครับนพคุณตองอ่อนครับ ในส่วนของ ทีมงานสตาฟโค้ชครับทางท่านผู้อำนวยการณภาพัฒน์ภูชัยศรีสำริดนะครับวันนี้ก็มาให้เกียรตินะครับในการชมเกม ติดขอบสนามเลยนะครับร่วมกับทางท่านรองผู้อำนวยการวิรวรรณจิตปราณีนะครับอันนี้ก็เป็นขาประจำอยู่แล้วนะฮะ โดยเฉพาะเกมในบ้านของสิงห์สุวินวงศ์เนี่ยโอ้โหไม่พลาดสักเกมเลยครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับทาง ครูครับชาคริตนินาบีนะครับก็มาเป็นผู้สอนครับควบคุมทีมเข้าสนามนะครับร่วมกับทางครูโป้งครับจิรยุทธ์แสงโชคแสงโชคานนท์นะครับแล้วก็ทาง ผู้ช่วยครับผู้ช่วยผู้สอนอย่างครูมุมินครับอัศดาวุฒิก่อเสมด้วยนะครับ เป็นจังหวะแรกครับมาจากทางน้องใหม่เลยครับน้องมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับเป็นการเจอกันของสอง เตรียมอุดมศึกษาครับดาร์บี้เตรียมอุดมศึกษาครับเตรียมอุดมศึกษาสุริวงศ์นะครับเจอกับทางเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าครับ เตรียมสุรินทร์เจอเตรียมน้อมนะครับ ครับบอลมาเริ่มเซตกันครับทางฝั่งของแม่เตรียมสุรินทร์เองจะจ่ายมาครับให้กับทางสุพนัทครับ บอลยังโดนปั๊มออกมาครับตรงนี้มาเซตกันใหม่ครับทางอนุวงศ์งามสมบูรณ์ครับ ด้านข้างครับเจ้าแฟรงค์ครับอนุวงศ์งามสมบูรณ์ให้มาเล่นกับทางฉัตรดนัยครับ วันนี้กัปตันทีมนี้เป็นพี่นี่ครับรณกรอนันตทรัพย์ครับรณกรเลือกฝากขวาแล้วเปิ้ลชิงกันสวยแล้วทางซ้ายว่างแล้วเอาครับโตโตแบบนี้ยังไม่ได้อีกทีนึงแม่ยังโดนเขี่ยไปได้ครับ ในส่วนของการแข่งขันในวันนี้นะครับก็ต้องแจ้งน้องๆทุกคนไปด้วยนะครับว่าตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงของการถวายความอาลัยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องงดยกเว้นอ้าวแล้วก็ โกล เป็นทางด้านของเจ้าชนะนายทองศรีครับฮัสซานหรือว่าบางทาซานครับซัดประตูแรกไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
เอ้า คอเละเลย อืม อันนี้
โอ้โหแล้วลูกนี้ยังไปไม่ได้ครับทางฝั่งของทีมสุวินครับ ผู้เรียกได้ว่าทางเตรียมน้องเองก็เป็นน้องใหม่ที่ไม่ยอมอยู่เฉยครับตรงนี้ ทางนพคุณครับไหลมาแล้วเป็นพงพิษซัดไปลูกนี้ติดบล็อกมาแล้วครับสุพนัทยังไงดีก็ยิงโอ้โห ลูกนี้ตะไลขวางขอโทษนี่ครับเป็นภาพที่งดงามครับ สู่ภาพบุรุษสุวินวงศ์ครับตอนนี้ทางทีมสุวินเองนำก่อนแล้วครับหนึ่งประตูศูนย์มาจากทางชตนายทองศรีครับ อ่ะแล้วบอลปั๊มมาลูกนี้ อีกทีนึงครับได้มีโอกาสจริงครับมาจากทางตัวของชตนายทองศรีครับ นับหนึ่งแล้วครับทางฝั่งของทีมสุวินเองครับ ตรงนี้เซตมาใหม่ครับทางซ้ายครับมาช้าๆครับเต็มสุวินจะเลาะมายังไม่ผ่านแล้วโดนขโมยมาครับหลุดมาสองต่อหนึ่งให้มามีโอกาสโอ้โหจะพลาดครับลูกนี้ ผู้มีโอกาสหลุดมาสองต่อหนึ่งแล้วครับจังหวะให้ครับของทางคมพิษครับแต่ว่านพคุณตองอ่อนอย่างลูกนี้นี่ แต่อาจจะแพ้ แม่น้องๆจากทางฝั่งของเตรียมสุวินครับโดยเฉพาะกองเชียร์ด้านหลัง <laughs> เอากองเชียร์สาวๆมาครับวันนี้มากดดันครับเสียสมาธิเลยฮะโอ้จังหวะเมื่อกี้นี้แพ้เสียงในหัวครับตรงนี้มาต่อเอาไงนี่ที่มาได้โจโจแล้วก็ยังไม่ได้ครับโอ้โหติดเซฟ ก็เป็นทางประตูในครับที่ป้องกันไม่ได้ครับทางตะวันครับ เดี๋ยวในส่วนของสัญญาณภาพนี่กำลังแก้ไขอยู่นะครับยังไงรอสักครู่หนึ่งนะครับ
เฟซมาแล้ว เฟซมาแล้วเหลือเหลือ YouTube
ไหลมาอีกทีนึงก็ตรงนี้มาตั้งกันใหม่ครับทางณัฐพัฒน์ครับณัฐพัฒน์ทองทิพย์ครับเจ้าเบส เดี๋ยวจะพยายามแก้ไขให้ครับทุกคนนะครับอ่าตรงนี้พลิกหนีมาได้ใส่ซ้ายมาเลยแพ้ไม่โดนกรอบครับ ทางเจ้าฤทธิ์ครับอาริสฮายีสลาครับ
พี่เอก
อู้จะดูจาก
เฟซ มาแล้วใช่ปะ
อ่าครับมา ทางขวาเลือกให้มาครับตอนนี้ทางจักรินกองจันทร์ครับสกีฟนี่ลงมาเล่นแล้วนะครับตอนนี้ทุกท่านครับก็ ถ้าท่านไหนยังมีภาพปัญหากระตุกอยู่ออกไป refresh ที่หน้าเพจดูสักรอบหนึ่งนะครับ ลองออกแล้วเข้าใหม่ดูน่าจะกลับมาไม่กระตุกแล้วนะครับ เอาละทางฝั่งทีมสุวินเองตอนนี้นี่ส่งบรรดาชุดสองมาแล้วครับซากีฟครับจักริน